สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเติม Robux ผ่านทางร้าน ChillzStore นั่นเองนะครับ ร้านนี้นะครับก็เป็นแบบกลุ่มเนาะ มีตั้งแต่ rate 3ถึง rate 7นั่นเองนะครับผม ตอนนี้รอแบบ ID บวก pass อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนสมัครนะก็สอนเติมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเริ่มสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ก็กดตรงนี้นะขวามือบนนะกดสมัครสมาชิกครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อ ID Password ให้เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวอันนี้ในหน้าที่นี้พี่จะใส่เป็นชื่อเนยรักกันนะครับผม แล้วก็ password ก็ ง่ายๆครับผม อีเมลเราก็ใส่ตามที่เราจะใส่ไปนั่นเองนะครับ เรากดติ๊กตรงนี้ด้วยนะ ถ้ามันขึ้นรูปอะไรมาแล้วมันให้กดอะไรก็กดตามนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็กดสมัครสมาชิกครับผม นี่อันนี้คือสำเร็จคือถูกต้องแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเข้าร้านได้แหละ และให้เรากดเข้าสู่ระบบครับ พอกดเข้าสู่ระบบเราก็ใส่ ID เมื่อกี้ที่เราใส่ไปนั่นเองเนาะแล้วก็ password ด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วกดเข้าสู่ระบบครับ นี่แค่นี้ก็เข้าได้แล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นนะครับว่าข้างบนมีหมดเลยเนาะมี Discord ของทางร้านนะครับ มี Fanpage มีอะไรหมดเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยลองทัก Discord กับ Fanpage ของทางร้านไปได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้ description เนาะ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาซื้อสินค้าก่อน แต่ก่อนจะซื้อสินค้าเนี่ยเราต้องเติมเงินเข้าไปในร้านก่อนนั่นเองนะครับผม อย่างแรกก็กดเติมเงินตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราโอน wallet นะครับ เบอร์ตรงนี้เนาะให้ตรงกันนะครับ เสร็จแล้วก็ดูชื่อด้วยนะครับ แล้วก็รอ 1-5 นาทีนะครับ เราค่อยมาใส่เลขอ้างอิงเดี๋ยวพี่ลองไปโอนก่อนเนาะรอก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็โอนไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยว เราแปะสลิปข้างๆให้ดูเนาะนี่น้องก็ใส่เลขอ้างอิงตรงนี้ไปนะนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะกดให้ดูนะว่ามันได้จริงๆนะครับผม14 ตัวนะ 5000 6088 794389 นะครับ ก็ดูว่ามันตรงกันไหม 500 6088 7943โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเติมเงินนะครับผมปึ๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้เราขอปิดสลิปเราก่อนนะครับ รอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้แล้วนี่ อันนี้คือเติมเงินเข้าสำเร็จนะครับ อันนี้เราเติมไป1 บาทเนาะโอเคครับ เสร็จแล้วนะให้เรา ซื้อนะครับ กดซื้อไม่ใช่สิกดเติม Robux นะครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นแบบกลุ่มนะครับ ก็ง่ายๆครับ กดเข้ากลุ่มตรงนี้เนาะ ปึ๊บแล้วก็จะเด้งมาที่กลุ่มนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู Robux เราก่อน เรามี24,022นะ ให้เรากดจอยกลุ่มเข้าไปครับปึ๊บ แล้วก็รอนี่ อันนี้เราเข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าขึ้นเขียวๆงี้ แล้วให้เรากลับมาหน้าเดิมครับ และให้เราใส่ชื่อตัวละครเราลงไปนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวหนึ่งนะ โอ้ยพิมพ์ผิด แฮนแน่ไม่เปลี่ยนภาษาวะอ่ะโอเคจำนวน1บาทเนาะเราเติมมาแค่1บาทก็คือ rate 4เนาะตอนนี้ เฮ้ยได้ตั้ง4 Robux เนี่ยโอเคเดี๋ยวเรากดพิมพ์ไปนะครับพิมพ์ตามข้างๆนะที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ แล้วกดชำระเงินนะครับผม ปึ๊บรอสักครู่หนึ่งนี่เขาบอกว่าท่านได้รับแล้ว4 Robux โอเคเรากลับมาเนาะนี่ตอนแรกเราก็ดูไว้นะ2422นะแล้วกดรีครับ1ครั้ง จึ๊บ เห็นไหมเป็น426แหละไม่ใช่422เนี่ยโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้าน นี้เนาะ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับที่มาสนับสนุนเราเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครอยากเติมแบบกลุ่มลองมาเติมร้านนี้ดูได้นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับบายครับผม